พี่ฟาเรียจะมาทำอะไรครับวันนี้ ของขวัญพี่ฟาเรียได้จากไหนนี่ อ๋อซูไปเที่ยวมาก็เลยซื้อของฝากพี่ one two โอ้ ลองปิดดูที่ลองปิดดูที่นี่มันเป็นอุปกรณ์แต่งหน้ามีสีอะไรมั่งพี่ฟาเรียโชว์หน่อยได้ไหมโชว์หน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมฟินฟาร์แฟมิลี่ค่ะ
พี่ฟาเรียจะมาทำอะไรครับวันนี้
เครื่องแต่ง
มันจะมารีวิวของของขวัญพี่ฟาเรียได้จากไหนนี่
หน้า กรุงเทพ
ใครให้มาครับพี่ฟาเรีย คุณยายหรือว่าซูคะ
สู่
ซูซื้อมาจากซื้อซื้อซูซื้อมาจากที่อรัญญประเทศเลยเหรอ อ๋อซูไปเที่ยวมาก็เลยซื้อของฝากพี่ฟาเรียมาเนาะเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นอะไรกันครับทุกคน one two โอ้โหมันเป็นอะไรพี่ฟาเรีย
เครื่องแต่งหน้าเครื่องประดับ
อ๋อมันเป็นชุดแต่งหน้าเหรอ หุย โอ้ ลองปิดดูที่ลองปิดดูที่พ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 ี่ฟาเรียปิดให้ดูหน่อยปิดโอ้โหปิดแบบนี้ก็ได้เนาะ ปึ๊บ โอ้โหสวยจังเลยพอปิดแล้ว
นี่มันก็จะเผยว่าอย่างเงี้ย
อ๋อครับแล้วเดี๋ยวอันนี้พี่ฟาเรียจะทำอะไรต่อคะเนี่ย แต่งหน้าเลยอ่ะ นี่มันเป็นอุปกรณ์แต่งหน้ามีสีอะไรมั่งพี่ฟาเรียโชว์หน่อยได้ไหมโชว์หน่อยได้ไหม โอ้เดี๋ยวป้าจะดูให้โอ้โห มีหลายแบบเลย โอ้โห
แต่งหน้าแล้ว
มีทั้งดาละกากเพชรอะไรนะน้องพี่ฟาเรียเนาะแล้วนี่มีอะไรอีกเนี่ยเอานี่เป็นอะไรพี่ฟาเรีย มันคืออะไรอะครับ
เครื่องประดับแต่งหน้า
อ๋อ อ๋อเป็นเครื่องประดับคือไว้แต่งหน้า เดี๋ยวพี่ฟาเรียจะลองแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ฟาเรียจะแต่งหน้าเป็นยังไงบ้างไป้าย
สีเหลือง
สีเหลืองนะครับ
นี่เป็นสเปรย์
Hmm. Hmm. Dok, you buat ada betul. Hmm.